มาค่ะตอนนี้เรามาชม สวน ข้างในที่เขาจัดไว้สวยงามนะคะ ไปชมกันเนาะ ดาราของเราไม่อยู่แล้วนะคะอันนี้คือสวนข้างในเป็นสวนหย่อม ที่ ตามไปเลย ชมบรรยากาศพักผ่อน วันนี้พักผ่อนเติม ความงามของดอกไม้ไปด้วยกันนะคะนี่เพิ่งจัดใหม่ๆสดๆเลยถ้ามารอบหน้าน่าจะ เบ่งบานสวยงามกว่านี้ นะคะดูบรรยากาศ ก็จะมีซุ้มดอกไม้ให้ถ่ายซุ้มดอกไม้ให้ถ่ายรูป โรแมนติกถ้ามีตากล้อง นี่เพิ่งจัดใหม่ๆสดๆเลย อู้สวยงามสวยงามค่ะ ด้านนู้นยังปลูกไม่เสร็จด้วยซ้ำอุ้ยสีเหลืองสวยมาก นั่งพักทิวตรงนี้ได้ไหม <laughs> เหมือนเป็นคนไม่มีคนรักยังไงไม่รู้ <laughs> เหงาเชียคนเดียวเลย ผัวกับลูกไม่รู้หายไปไหน <laughs> ก็จะมีตากล้องนะคะเข้ามาถ่ายรูปเนาะ อันนี้แบบตัดจัดแจกัน เพาะใหม่ๆ สวยงามทุกมุมพี่น้องอยากให้ทุกคนได้มานะคะ แต่ข้างในนี้บอกเลยว่าร้อนนะ ร้อนเลยค่ะ จัดดอกไม้หลากสีใส่กระถาง ตัดมาจากสวน มาดูมุมนี้ เทศกาลนานาดอกไม้ ดอกเลนลี่เพิ่งจะเอามาใส่เพิ่งจะบาน โอ้โหบอกเลยอาทิตย์หน้าน่าจะสวยงามมากๆนะคะ นี่เลยเขาจะมาจัด ไว้ให้ชม เห็นไหม ใหม่ๆเลยยังไม่ทันบาน มามุมนี้อีกฟากด้านหนึ่งนะคะ แบบสไตล์จัดสวนโชว์ ดอกอันนี้เล็กๆแต่ว่าสวยงามนะคะไม่รู้ชื่ออะไรหรอกยายจ๋านะ อุ๊ยเจอหมี เจอหมี มุมนี้น่าจะเป็นมุมสวนเมืองจีน จัดได้สวยงาม นะคะ ดอกไม้เอเชีย นี่ดอกลิลลี่ อุ้ย บอกเลยสวยทุกมุมพี่น้องคะ อุ้ย สวยทุกมุมสวยทุกมุมค่ะ เดินชมกันไปแบบช้าๆเลยเนาะในข้างในนี่ รู้สึกจะร้อนแล้วนะคะ อันนี้สอยดาวหรือเปล่าสอยปลา <laughs> ด้านนี้ มามุมนี้เลยเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรใครรู้บอกยายจ๋าบ้าง เก็บได้นานนะคะอย่างเงี้ยมีทุกสีชมพูสีเหลือง จัดใส่ช่อ มองไกลๆคิดว่าดอกพลาสติกแต่นี่ของจริงล้วนๆนะคะ นี่ดอกไม้หอม มีทุกสีอันนี้โอ้โหบอกเลยที่เขาไปทำน้ำหอมน้ำยาล้างถ้วยล้างชาม สีม่วง สีชมพูมีทุกสี นี่ดอกอันนี้ที่เห็นข้างนอก เพิ่งเห็นครั้งแรกในปีนี้ มีสองสีเห็นไหม สวยอ่ะ โอ้ย เขาเรียกดอกอะไรเอ่ยใครรู้ตอบด้วยนะคะ จัดใส่ซุ้มแบบนี้สวยมาก มุมนี้โทนสีชมพู ดอกเฟื่องฟ้าของเรา พุ่มเล็กๆนะคะโทนเฟื่องฟ้า โอ้ยสวยงาม ด้านหลังเขาเรียกว่าซุ้มอะไรเอ่ย อุ้ยอยากมีตากล้อง ซุ้มอะไรเอ่ยซุ้มนี้ก็สวยงามนะคะ นี่ อันนี้เอาไปจัดกลับบ้านแต่ว่าต้องเป็นในบ้านกระจกเนาะจะสวยงามมากๆเลยนะคะ อุ้ยสวยสวยสวย ดูสิ เนี่ย คิดถึงดอกอะไรบ้านเราเลย เหมือนดอกกระดังงาฝอยบ้านเราไหมอ่ะช่อๆนี่ ในมุมนี้สีนี้ สวย เข้ามาข้างในนะคะทีนี้มาเทนกุหลาบอู้พี่น้องค่ะ กุหลาบหลากสีสีเหลือง ไปหาสีโอรสนะคะ เอา สีชมพู ไปซุ้มนู้น สีชมพูออกเขียวๆไว้อันนี้เหมือนพลาสติกมาก พี่น้อง อันนี้โทนกุหลาบ กุหลาบหอมเป็นกุหลาบใหญ่นะคะอันนี้เขาจะมีกลิ่นพิเศษเนาะ หอมมาก ฝรั่งก้าวขาเข้าไปดมเลยนะ อันนี้หอมหอมจริงๆนี่แหละกุหลาบใหญ่บ้านเราจะเรียกเนาะสำหรับเราเรียกกุหลาบใหญ่ใช่ไหม อุ้ยดูดอกดิ ดูดอกดิ พี่น้องยื่น ดีดี มีขากล้องยาวๆนะคะ อุ้ยอลังการมุมกุหลาบใหญ่จ้า นี่อันนี้เบี้ยนะคะ จัดซุ้มอันนี้เขาเรียกดอกอะไรบ้านเราอ่ะจำได้ไหมแต่ช่อเขาจะใหญ่เนาะเมืองไทยเราจะเล็กๆนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าบรรยากาศ กินอาหารหลังสวนยามหน้าร้อนนะคะ จำลองบรรยากาศเนาะช่วงหน้าร้อน ในสวนที่มีดอกไม้สวยๆด้านนี้ก็สวยจ้าดอกนี้สีขาวเขาจะหอมนะคะ นี่มีหลากสี อันนี้เหมือนดอกอะไรบ้านเราอ่ะจำได้ไหม ลืมชื่อไหม เนี่ยใบเนี่ยคุ้นๆไหม นี่ต้องรออีกหนึ่งอาทิตย์มาอีกรอบจะสวยกว่านี้ สวยงามทุกมุมจ้า พี่น้องค่ะ มุมสีม่วง ขาวม่วง เนาะเดินสวนกันไปช้าๆนะคะ ดูดิอันเนี้ย โยกลงไม่ได้นะ โอ้ย ดูนะคะพี่น้องคะอันนี้สำหรับดอกไม้ข้างใน อันนี้ดอกเบญจมาศบ้านเราไหมหลากสีแสนสวยงาม จัดใส่กระถาง เลิศตามสีสันค่ะ อุ้ยอันนี้โทนสีส้มเหลือง ดาร์ก สีชมพูอ่อน อุ้ยนี่ชมพูเข้ม พี่น้องค่ะ หลากหลายชมพู จัดได้สวยงาม วนไปค่ะ ผสมผสานดอกไม้ ด้านนี้ ด้านจัดสวน เดินเงียบๆสดชื่นไปกับดอกไม้นะคะ ดอกไม้นานาชนิดบางดอกบางอย่างเราก็ไม่รู้จักเลยนะคะ เนาะแต่เป็นดอกไม้ข้างในเป็นดอกไม้ที่มาจากทางเอเชียของเรานะคะ กับบรรยากาศร้อนๆนี่ จัดได้ใส่แพรอย่างสวยงามผสมผสานสีสัน พี่น้อง กุหลาบหินแถบนี้นะคะ อ่าฮะ อยู่ในมุมสวนดอกไม้แสนสวย ต่างคนต่างแข่งถ่ายรูปกันไปนะคะ สวยไหมเอ่ย ต้องตามคิวเดินไปเรื่อยๆ เพราะทุกคนก็อยากจะสวยงามเนาะอุ้ย นี่เห็นไหม ดอกลิลลี่ยังไม่ทันบานถ้าดอกลิลลี่บานจะสวยงามมากพี่น้อง เอาจริงๆเนี่ย นี่คือลิลลี่นะคะสีขาวสีชมพูสีส้ม ถ้าเขาบานเต็มๆเนี่ยเขาจัดยังไม่เสร็จเลยนะสวน อุ้ยพี่น้องค่ะ เราก็อยากเป็นนางแบบ เดินชมดอกไม้ สวยงาม ถึงเราจะเหี่ยวหน่อย <laughs> ก็อยากสวยนำดอกไม้อยู่เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ อันนี้เขาเรียกดอกอะไร <laughs> ไม่รู้ถามใคร <laughs> ดูนะคะ อุ้ยดูกระถางนี้ ดูกระถางนี้พี่น้องคะ กำลังจะวนออกแล้วนะคะอยู่ในช่อนี้ งามบจวา เพลิน เดินได้ตลอดทางแต่อย่าหยุดนานเพราะว่ามีคนรอคิวพี่น้องอ่ะไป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  โอ้โห โทนนี้โทนสีม่วงจ้า มุมสวยสุดท้ายก่อนที่จะออกนะคะ เลิศไม่เอ่ย มุมกุหลาบดอกไม้ข้างในนะคะเป็นมุมสุดท้ายก่อนที่จะออก สวยงามค่ะหวังว่าทุกคนจะชอบเนาะเวลามารีแลกซ์นะคะพักผ่อนสบายชิวๆ กับดอกไม้สวยๆ ไปแล้วค่ะพี่น้องขาสามีและลูกรออยู่ข้างนอกนะคะ ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มบาน แจ่มใสอยู่กับในมุมดอกไม้ที่มีโอกาส ได้มาเดินชมนะคะไม่ว่าฝรั่งหรือคนเอเชียเราเนาะอยู่ในนี้คนเยอะมากๆ ไปแล้วค่ะ มุมนี้มุมหนึ่ง ไปแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เตรียมออกแล้วเตรียมออกแล้ว